โอเคครับบึงกาฬเป็นภาพยนตร์ที่ลงทุนสูงนะฮะใช้เวลาสร้างนานมาก ดังนั้นสิ่งที่ มองเห็นได้ก็คือความตั้งใจแล้วกันของเขาเรียกว่าณเวลานั้นเป็น first time director นะฮะลีทองคำปัจจุบันนี้เป็นผู้กำกับใหญ่โตละแล้วก็อยากจะให้เห็นผลงานในก้าวแรกของเขานะฮะในการทำงานในความตั้งใจในความทะเยอทะยานนะฮะของภาพยนตร์นะครับและน่าจะได้เห็นส่วนนี้ของเขาได้ดี แล้วก็การที่เขาเอาสิ่งที่เขารู้สึกเขาเป็นตัวของตัวเองบึงกาฬเป็นบ้านเกิดของเขาอะนะฮะแล้วเขาเอาสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์มาใช้กับภาพยนตร์ก็เป็นสิ่งที่สร้างความหลากหลายแล้วกันให้กับวงการภาพยนตร์นะฮะอยากจะให้ ลองดูนะฮะเปิดใจก่อนลองดูมองเห็นนะฮะเป็นอย่างไรติชมก็ผมว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราดูเราเห็นนะฮะแล้วเราจะได้รู้ว่าคนหนึ่งคนที่เข้ามาทำงานในวงการภาพยนตร์เมืองไทยตั้งใจอย่างไรเป็นอย่างไรฮะรอชมดูครับ
แล้วก็ฝากผลงานพี่ด้วยตอนนี้
อ๋อโอเคฮะ <coughs> ครับ ครับสำหรับผมเองนะฮะตอนนี้ก็มีโปรเจกต์นะครับที่กำลังจะเข้าฉายนะครับของวิวนะครับเป็น Viu Originals นะครับจะมี 4 เรื่องด้วยกันนะครับมี Finding the Rainbow Get Rich นะฮะ มี เดี๋ยวนะฮะขอโทษนะฮะมี Finding the Rainbow Get Rich Return Man แล้วก็ Real Fake นะครับ 4 เรื่อง 4 ซีรีส์นะครับของ Viu Originals ที่กำลังจะ เข้าฉายในช่วงปลายปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าเรากำลังจะเปิดกล้องใหม่อีกประมาณ 3-4 เรื่องเหมือนกันนะครับก็รอติดตามได้ครับกับผมนะฮะกับงานของ Viu Original ที่กำลังดูแลอยู่ครับผม
ขอบคุณครับ